สวัสดีเพื่อนชาวลูนมิดการ์ดใน Ragnarok Origin ทุกคนครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเล่นอาชีพ BioChemist แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเล่นอาชีพอะไรหรือว่าบิวของไปในทิศทางไหน เพื่อที่เวลา BioChemist เข้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนไปเล่นได้ง่ายๆนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปวางแผนล่วงหน้ากัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน ซี จี ซี Thailand บริการขายบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นเพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน ซี จี ซี Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ซี จี ซี Thailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม โดยสำหรับอาชีพ BioChemist นั้นหลักๆเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง Position ใหญ่ๆด้วยกันครับ โดยสำหรับ Position แรกเนี่ยก็จะเน้นทำ damage เป็นหลักครับ จะถูกแบ่งออกเป็น สี่ สายด้วยกัน โดยสายแรกนะครับนั่นก็คือ Acid Bomb หรือสายที่ผู้เล่นไทยเนี่ยชอบเรียกกันว่าสายปายานะครับ ก็จะเน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว โดยเฉพาะกับพวกบอสหรือว่าเอาไว้ใช้ละลายแท้งที่มีวิทเยอะๆ อย่างพวก Lord Knight หรือว่า Paladin สายแท้งนั่นเอง ส่วน สาม สายที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสายที่ตัวละครเนี่ยจะสร้างความเสียหายไปพร้อมๆกับ Homunculus นะครับ เริ่มต้นกันที่สายแรกเนี่ยเป็นสายที่เน้นใช้ Homunculus Vanimer นะครับ เป็น Homunculus ที่เน้นสร้างความเสียหายเวท ซึ่งข้อดีของสายนี้ก็คือตัวละครหลักของเราเนี่ยจึงคงสามารถสร้างความเสียหายด้วย skill Acid Bomb ได้อย่างรุนแรง เพราะจะต้องบิวในส่วนของพลังโจมตีเวทด้วย จึงทำให้ทั้งตัวละครหลักของเรา แล้วก็ Homunculus เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงไปทั้งคู่ได้ ต่อมาครับก็คือสายที่เน้นใช้ Homunculus Filler เป็นสายที่เน้นโจมตีติด Critical ทั้งตัวละครหลักแล้วก็ Homunculus เนี่ยนะครับ มีลักษณะการบิวที่ค่อนข้างแตกต่างจากสายอื่น แต่ก็มี skill play ที่ค่อนข้างสนุกเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ส่วนสายสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสายที่เน้นใช้ Homunculus ทุกรูปแบบเลย เป็นสายที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเล่น Homunculus ตัวไหนเป็นตัวหลักดี หรือว่าอาจจะรอว่าจะได้เฟืองประจำ Homunculus ตัวไหนแล้วค่อยเปลี่ยนไปเล่นสายที่เน้น Homunculus ตัวนั้นๆเป็นต้น สุดท้ายนะครับก็คือ position ของการ support โดยสำหรับ BioChemist นี้นะครับก็จะมีสาย Full Sup ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นสายที่นอกจากจะยืนรับ damage ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ได้เป็นอย่างดีแล้ว ก็ยังสามารถที่จะ support ทีมด้วยการฟื้นฟูพลังชีวิตไปพร้อมๆกับการมอบ buff ต่างๆให้ได้อีกด้วย ซึ่งสายนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายครับที่สามารถเอาไปใช้เล่นควบคู่กับ Homunculus ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ทีนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่น Biochemist สาย Acid Bomb รวมไปถึงสายที่เน้นใช้ Homunculus Vulnermor นะครับก็สามารถที่จะเลือกเล่นอาชีพ สองขีดหนึ่ง ที่เป็นสายกายภาพโจมตีระยะประชิด ที่เน้นใช้ skill ในการสร้างความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็น Lord Knight Master Smith Assassin Cross ที่ไม่ใช่สายที่เน้นโจมตีติด Critical รวมไปถึง High Priest สายโจมตีกายภาพระยะประชิดอย่าง Judgment ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเล่น Biochemist สาย Acid Bomb หรือว่าสายที่เน้นใช้ Homunculus Vulnermor เนี่ยได้เหมือนกันครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกในแต่ละสายให้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยสำหรับสาย Acid Bomb เนี่ยเป็นสายที่มีของสวมใส่เนี่ยใกล้เคียงกับสายโจมตีกายภาพทั่วไปเนี่ยเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะพวก Master Smith นะครับที่สามารถที่จะหยิบเอาเฟืองบางชิ้นเนี่ยมาใช้งานร่วมกันได้ อย่างเช่น Linked Portal เป็นต้น ทั้งนี้นะครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนเป็น Biochemist แล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมเข้ามา นั่นก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวทหรือว่า เอ็ม เอ ที เค นั่นเอง เนื่องจากว่า skill Acid Bomb นั้นเป็น skill ที่จะมีการนำเอาทั้งค่า เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยมาคำนวณเพื่อสร้างความเสียหาย แต่อาชีพ สองขีดหนึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่สายเท่านั้นนะครับที่นอกจากจะต้องเน้นในส่วนของค่า เอ ที เค แล้วก็จะต้องมาเน้นในส่วนของค่า เอ็ม เอ ที เค ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับก็จะมีอยู่ สอง สายด้วยกันครับที่เป็นสายเน้นโจมตีกายภาพ แต่ก็จะต้องหาในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค เพื่อมาช่วยเสริม damage นั่นก็คือ Sniper สาย Trap แล้วก็ Assassin สาย Soul Breaker ทั้งสองสายนี้นะครับเป็นสายที่สามารถเปลี่ยนมาเป็น Biochemist สาย Acid Bomb ได้ โดยที่แทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นของสวมใส่การ์ด ออฟแมวหรือแม้กระทั่งการอัพ skill guild แล้วก็ Emblem ครับ ส่วนอีกหนึ่งสายนะครับเป็นสายที่เน้นใช้ Homunculus Vulnermor เนี่ยเป็น Homunculus หลักในการสร้างความเสียหาย ซึ่ง Homunculus ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Homunculus เพียงตัวเดียวของ Biochemist เลยนะครับที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวท และด้วยความที่เราเนี่ยเน้นหาทั้งในส่วนของ เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค มันจึงส่งผลให้ Homunculus ตัวนี้สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนที่จะทำให้ Homunculus ตัวนี้เนี่ยสร้างความเสียหายได้ดีที่สุด มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ให้กับตัวละครหลักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่ยิ่งตัวละครหลักของเราเนี่ยมีค่า Int มากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งทำให้ Vulnermor ซึ่งเป็น Homunculus หลักของเรานั้น สร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับสายนี้เนี่ยจึงมีความยุ่งยากกว่าสาย Acid Bomb ตรงที่นอกจากจะต้องหาทั้งในส่วนของ เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ให้กับตัวละครหลักแล้ว ก็จะต้องหาค่า Int เป็นจำนวนมาก เพื่อมาช่วยเพิ่ม damage ให้กับ Vulnermor นั่นเอง ซึ่งนอกเหนือจากการให้ Vulnermor เนี่ยสร้างความเสียหายแล้วนะครับตัวละครหลักของเราเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะใช้ skill Acid Bomb เพื่อสร้างความเสียหายควบคู่ตามไปด้วยได้ เพราะด้วยความที่เรามี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ที่เยอะนะครับ ก็จะยังคงสามารถใช้ Acid Bomb ได้อย่างรุนแรง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับสาย Acid Bomb แท้ๆ ก็ตามทีครับ Biochemist สายต่อมาครับ เป็นสายที่เน้นใช้ Homunculus Filler เป็น Homunculus ที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายกายภาพเป้าเดี่ยว ได้รุนแรงที่สุดนะครับ อีกทั้งก็ยังสามารถโจมตีติด Critical ได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับ ด้วยความที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยก็ถูกบิวมาให้เป็นสายโจมตีปกติแบบติด Critical ดังนั้นสายอาชีพ สองขีดหนึ่ง ทั้งหมดนะครับที่เป็นสาย Critical Burst หรือว่าสายที่เน้นโจมตีปกติแบบติด Critical ได้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเล่นเป็น Biochemist สายนี้ได้ค่อนข้างที่จะง่าย โดยเฉพาะในส่วนของชุดเซตแล้วก็ประดับไม่ว่าจะเป็นประดับที่เน้นเพิ่มความเร็วในการโจมตี หรือว่าประดับที่ช่วยเพิ่มในส่วนของค่า Critical Rate แล้วก็ Critical Damage ก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนเป็น Biochemist สายนี้แล้วเนี่ยค่า Critical Rate แล้วก็ค่า Critical Damage ส่วนใหญ่ ก็จะส่งผลเพียงแต่เฉพาะตัวละครหลักเท่านั้น แต่ถ้าหากเรานะครับต้องการที่จะทำให้ Filler เนี่ยโจมตีติด Critical ได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงหลังจากที่ทำการโจมตีติด Critical แล้ว Damage เนี่ยก็จะสูงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เราก็จำเป็นที่จะต้องหาในส่วนของค่า luck เป็นหลักนะครับ ถึงจะส่งผลกับ Filler เนี่ยได้เยอะที่สุด ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่จะเล่นสายนี้เนี่ยก็จะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะมีสิ่งที่จะต้องโฟกัสเนี่ยหลายส่วนมากๆ นอกเหนือจาก damage แล้ว ก็จะต้องหาทั้งในส่วนของความเร็วในการโจมตี Critical Rate Critical Damage แล้วก็ค่า luck เพื่อทำให้ Filler นั้นสามารถโจมตีติด Critical ได้บ่อย แล้วก็รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาถึงสายสุดท้ายใน Position ดี พี เอส หรือว่าสายที่เน้นทำ damage นะครับ จริงๆ สายนี้จะเรียกว่าเป็นสายที่เน้นทำ damage เลยก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสายที่สามารถปรับเปลี่ยนลักษณะการเล่นตามสถานการณ์กันแล้วกัน นั่นก็คือสายที่เน้นใช้ Homunculus ทุกรูปแบบนั่นเอง โดยที่ไม่ได้มี Homunculus ตัวไหนนะครับเด่นหรือว่าด้อยเป็นพิเศษ สามารถที่จะปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ต่างๆ เลย ถ้าเจอ monster เป็นจำนวนมากนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้มิยะ Homunculus ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับ monster เป็นจำนวนมากที่อยู่บริเวณโดยรอบได้ ถ้าเจอบอสหรือว่าผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้ Homunculus ที่เน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว หรือในตอนที่ปาร์ตี้ขาด support นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็น Homunculus ที่มีความสามารถในการ support ทีมเป็นต้นนั่นเอง ซึ่งสายนี้นะครับมีลักษณะการ build คล้ายๆกันกับสาย Acid Bomb เลยครับ นั่นก็คือการเน้นใส่เซต Troubling แล้วก็หาประดับที่ช่วยเพิ่ม damage กายภาพ เพราะว่า Homunculus ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสายที่เน้นโจมตีกายภาพนั่นเอง เว้นแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นใช้ Volumer ซึ่งเป็น Homunculus สายโจมตีเวท แล้วก็ Lift ที่เป็น Homunculus สาย support ก็จะต้องมาเน้นในส่วนของพลังโจมตีเวท แล้วก็หาค่า Int มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Homunculus ทั้งสองตัวนี้ครับ แล้วก็มาถึงสายสุดท้ายของ Biochemist นะครับ นั่นก็คือสาย Full Support นั่นเอง จริงๆแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเน้นเล่น Homunculus เป็นหลักเนี่ย ส่วนตัวผมค่อนข้างเชียร์ให้มาเล่นสายนี้นะครับ พอเท่าที่ผมลอง test มาทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าสายนี้เป็นสายที่สามารถดึงเอาประสิทธิภาพของ Homunculus เนี่ยมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ โดยสำหรับสายนี้นะครับจะใช้ของเหมือนกันกับพวกแท้งแล้วก็ support เลยครับ นั่นก็คือใส่เซตกอบลินแล้วก็ประดับแท้งนั่นเอง ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่เล่นสายอาชีพ สองขีดหนึ่ง มา ไม่ว่าจะเป็น Lord Knight สาย Sturdy Strike หรือว่าสายที่ถือดาบ Excalibur กับโล่ รวมไปถึง High Priest ที่ใส่เป็นเซตแท้งนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเล่นเป็นสายนี้ได้ โดยความสามารถหลักๆของสายนี้ก็คือเราเนี่ยจะต้องเน้นในส่วนของการเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพราะมันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยสามารถยืนรับ damage แทนเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถ support ทีมได้ดีมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเลยนะครับก็คือยิ่งเรามีพลังชีวิตมากเท่าไหร่ มันยิ่งส่งผลให้ Homunculus ของเรานั้น สามารถที่จะมีพลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยที่เพิ่มได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นทำให้ในช่วง late game นะครับสายนี้เนี่ยจะเป็นสายที่สามารถ boost ความสามารถให้กับ Homunculus เนี่ยได้ดีที่สุดในบรรดาทุกสาย เพียงแต่ว่าจำเป็นที่ต้องเก็บ stack เพื่อ boost พลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกันให้ Homunculus ซะก่อน ซึ่งมันก็จะแตกต่างจาก Homunculus สายอื่นๆที่สามารถเก่งได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำการเก็บ stack ดังนั้นนะครับหากใครที่สนใจอยากจะเล่นสายนี้ และเดิมทีเนี่ยเราก็ build tank มาอยู่แล้วนะครับการเปลี่ยนมาเป็น biochemist สาย Full Support นี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องหาในส่วนของค่า Max เอช พี หรือว่าการเพิ่มพลังชีวิตให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าอาชีพ biochemist นั้นเป็นอาชีพ สองขีดสอง ที่อาชีพ สองขีดหนึ่ง เกือบทั้งหมดเลยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนมาเล่นอาชีพนี้ได้ โดยที่แทบไม่ต้องทิ้งของอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราอาจจำเป็นที่จะต้องเลือกเล่นสายที่เหมาะกับของที่เราทำการเปลี่ยนมาซะก่อน และหากเรานะครับต้องการที่จะเปลี่ยนไปเล่นสายอื่นๆในอาชีพ biochemist เราก็ค่อยๆเปลี่ยนของให้เหมาะกับสายนั้นๆสำหรับอาชีพ สองขีดหนึ่ง สายโจมตีกายภาพระยะประชิดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับสายโจมตีเวทที่จะเปลี่ยนมาเล่น biochemist นั้น ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายเทียบเท่ากับสายโจมตีกายภาพ โดยหลังจากที่ทำการเปลี่ยนมาเป็นอาชีพ biochemist แล้วนะครับ เราอาจจะต้องเลือกเล่นสายที่สามารถเอาพลังโจมตีเวทหรือว่า เอ ที เค มาคำนวณเป็น damage ได้ อย่างเช่นสาย Acid Bomb แล้วก็สายที่เน้นใช้ Homunculus Volnimer เป็นหลักครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆที่สนใจอยากเล่น biochemist ที่จะอัปเดตเพิ่มเข้ามาในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะวางแผน build ตัวละครกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับหากใครที่อยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ